ตรงนี้เลย O Shop สามารถรับฟาร์ม Blox Fruit Anime Fighter King Legacy โลกุนแวซิตี้ All Star Tower Defense และ Bee Swarm และยังมีการขาย Robux แบบ VIP Server หรือ ID Pass และยังมีการกดสุ่มผล Blox Fruit ไม่ว่าจะเป็นอื่นๆอีกมากมาย ต้องที่นี่เลย O Shop เดี๋ยวจะทิ้งการผจญภัยยังต้องเริ่มต้นอีกครั้ง วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบอมบี้กันด้วย ก่อนอื่นน้องบอมบี้ก็จะไปลงดันนะน้องบอมบี้ก็เลย กระโดดมาเพื่อจะไปลงดันที่เกาะลาวา ไปลงดันกับ FC ที่น่ารัก แล้วก็เลยกระโดดไปแบบดิจิตอลเพื่อที่จะไปหา FC ตอนนี้เราก็ใกล้จะไปถึงแล้ว น้องบอมบี้ก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อชิปกันหรือยัง แต่น่าจะซื้อกันแล้ว น้องบอมบี้ก็เลยรีบวิ่งไปอย่างไวเลย น้องบอมบี้ก็กระโดดกระโดดปากลัวไปมาแล้วก็เจอคนข้างหน้า และก่อนที่น้องบอมบี้จะมาดันนี่น้องบอมบี้ก็ได้ตายไปแล้ว ซึ่งน้องบอมบี้ก็ต้องมาใส่สีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน้องบอมบี้ก็จำสีไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่อะนะ น้องบอมบี้ก็เลยกดมั่วๆไปเผื่อมันจะได้ประตูมันจะเปิดบ้าง ก็เลยกดไปมั่ว มันใช่ไหมเนี่ย ก็เลยลองกดดู แต่ประตูมันก็ยังไม่เปิด เฮ้ย มันยังไม่เปิดเลย น้องบอมบี้เลยกดไปมา แล้วก็มันก็ได้เฉยเลย เออนี่แหละคือความมั่วของน้องบอมบี้ แล้วน้องบอมบี้ก็ขึ้นไปก็เห็นว่ามันเหงาเหงาเงียบๆเหงาเหงาแต่สุดท้ายเขาก็อยู่กัน แล้วเราก็จะวาร์ปไป เพื่อที่จะไปลงดันกัน แล้วเราก็กระโดดไปมา แล้วเราก็ไปถึงที่ลงดันทันที แล้วมันก็กำลังจะเริ่มไป ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเหมือนเดิมเลยนะ เพราะน้องบอมบี้ยังเลเวลน้อยอยู่ แถมถ้าไปทำแล้วก็คงจะตายเปล่าๆ ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้ก็มี fragment หรือว่าเงินม่วงอยู่ที่ 1,300 ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้ และถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย น้องบอมบี้ก็รอเวลาที่เขาจะทำการเสร็จ เพื่อไปถึง 5 island ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ island ที่ 1 ซึ่งมันก็ถึงแล้ว island 2 เขานั้นผ่านไปได้อย่างไว FC ของพวกเรา แล้วก็ตัดมากันเลยละกัน และนี่ก็คือเกาะที่ 5 ซึ่งเราก็จะต้องรอ FC เขาฆ่าพวกมอนไปให้หมดก่อน ซึ่งเราก็ทำสำเร็จ ตอนนี้เราก็ได้มาอีก 1,000 เงินม่วง เย้ น้องบอมบี้ก็เลยลองไปดูผลซะหน่อย ก็เลยอยากจะลองซื้อผลแสงดู แต่ซื้อแล้วมันจะถาวรหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ด้วยความอยากเห็น อยากรู้อยากเห็นหรืออยากลอง น้องบอมบี้ก็เลยกดซื้อมา แล้วก็ลองใช้พระเหมือนเดิม เพราะน้องบอมบี้ก็เคยสุ่มได้อะนะ แล้วน้องบอมบี้ก็กิน แต่มันยังมีไอตัวคนขายมาอยู่ น้องบอมบี้ก็เลยกินมันไป แล้วน้องบอมบี้ก็มาลองดู แต่มันก็ไม่ซื้อให้ถาวรอุ้ยอะไรกันเนี่ย น้องบอมบี้ก็เลยกลับไปแบบหงุดหงิดเพื่อจะไปฟาร์มต่อ ซึ่งทำไมท้องฟ้ามันดำแบบนี้น้องบอมบี้ก็ไม่รู้เลยอะทำไมมันดำจังเลย มันทำให้ทัศนวิสัยของน้องบอมบี้มองไม่ค่อยจะเห็นอะ งั้นฟาร์มต่อ ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่รู้ว่าจะรับ quest ไหนดี เพราะถ้ารับ quest ดูมันก็ต้องวิ่งยาวนะ น้องบอมบี้ก็เลยมาวิ่งแถวนี้ เพื่อที่จะรับ quest แถวนี้เพราะมันจะไวกว่า มันวิ่งแป๊บเดียวเอารวมตัวเข้ามามันก็ง่ายกว่าถูกแล้ว ถึงแม้มันจะได้ XP น้อยกว่าก็เถอะนะ แต่มันก็สะดวกสบายกว่าตั้งเยอะเลย น้องบอมบี้ก็เลยรับ quest เอ้ยเกือบลืมไปตัวเองรับ quest อยู่แล้ว น้องบอมบี้ก็กลับไปฟาร์ม ฟาร์มต่ออย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และตอนนี้ก็เลเวล 820 แล้ว แต่มันก็ไม่อยากจะฟาร์มเท่าไหร่ เพราะเรานั้นเบื่อแล้ว ไปฟาร์มอะไรดีนะ น้องบอมบี้ก็เลยคิดอยู่ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงดันเสร็จ ไม่รู้จะไปทำอะไรดี ทำอะไรดีนะ ก็เลยกลับมาฟาร์มมอนตรงนี้ก่อน แล้วก็คิดไปเลย ว่าจะทำอะไรดี น้องบอมบี้ก็เลยกะว่าจะไปล่าค่าหัวในโลกเก่าดีกว่า เราจะได้ไปทำเซเบอร์ V2 ซึ่งตอนนี้ค่าหัวน้องบอมบี้ก็ไม่ได้เรื่องเลยอะเพราะตอนนี้น้องบอมบี้ก็มีค่าหัวแค่300,000อยู่เลย น้องบอมบี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นบอสมันเกิดสักเท่าไหร่ น้องบอมบี้ก็เลยจะกลับโลก2แล้วก็แวะมาดูของใน inventory ของน้องบอมบี้ และเราก็ได้กลับโลก1ไป เพื่อที่จะไปหาบอสแล้วมาตีเพื่อจะล่าค่าหัว เพราะเราก็คงจะไปฆ่าอะไรเขาคงไม่ได้หรอกนะ น้องบอมบี้ก็เลยมาฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์ม น้องบอมบี้ก็เลยมาตีบอส แล้วก็จะไปหาบอสกัน ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้ก็ได้เสกเรือฟรีมา แต่มันโคตรจะช้าเลย ใช่แล้วมันโคตรที่จะช้าเลย น้องบอมบี้ก็ อดทนไว้อยู่ เพราะมันช้ามาก ซึ่งเราก็จะไปดูเกาะแรกเลยก็คือเกาะลิง ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า บอสลิงมันจะเกิดหรือเปล่า น้องบอมบี้ก็คิดอยู่ แล้วเราก็แอบแอบส่องดู มันจะเกิดไหม ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยดูไป แต่มันก็ยังไม่เกิดอ่ะ น้องบอมบี้ก็ไปดูแชง แชงก็ยังไม่เกิด ไปสุ่มผล เขาก็บอกไม่ให้สุ่ม อะไรกันเนี่ย แล้วก็เจอคนคนหนึ่งที่เขามากระโดดกระโดดใส่เรา เขาเป็นใคร แล้วเราก็ขโมยเรือเขา ซึ่งน้องบอมบี้ก็แต่งตัวเป็นซานตาคลอสแล้วก็รู้สึกสงสารเขาก็เลยเอาเรือกลับให้เขา แล้วไปเอาเรือคันใหม่เอา ลำสิไม่ใช่คัน ซึ่งน้องบอมบี้ก็ซื้อมาแต่เขาก็พยายามจะขโมย แต่สักพักเขาก็มานั่งด้วย ซึ่งน้องบอมบี้ก็กำลังจะไปที่เกาะคุก เพราะถ้าน้องบอมบี้ไปเกาะคุกแล้วมันจะมีบอสเยอะมากเลย ซึ่งเขาก็ได้ผจญภัยกับเรา ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่า เพราะเขามีค่าหัวแค่210เอง ไม่เหมือนกับน้องบอมบี้ที่มี300,000แล้ว แต่เราก็ไม่ได้บูลลี่หรือ toxic อะไรเขาหรอกนะ แล้วก็ให้เขามาด้วยกันน่ะ น้องบอมบี้ก็เลยไปส่งเขาที่เกาะคุกเลยด้วยละกัน เพื่อเขาจะไปโลกสองเฮ้ย เขาไปโลกสองได้ไหมนั่นน่ะ แล้วก็เลยรอเวลา พาเขาไปโลกสอง แล้วก็ขี่เรือไปจนตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เราก็เลยรีบกระโดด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  แล้วก็มาเจอกับไอ้บอสวาเดน แล้วก็มาฆ่าบอสพวกนี้กัน ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าเขาจะตายหรือเปล่า เขาจะมีฝีมือเทพไหม แต่สุดท้ายเขาก็ได้ตายลงไปอย่างน่าสงสาร ซึ่งเราก็ได้ค่าหัวมาเยอะมากเลยกับการฆ่าบอส แต่มันก็ยังได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ซึ่งเราจะต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่บ่อยๆ แต่น้องบอมบี้ก็ไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นหรอกนะ น้องบอมบี้ก็เลยกลับไปหาบอสต่อ ซึ่งบอสที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดแล้ว น้องบอมบี้ก็เลย ขี่เรือไปเพื่อที่จะไปเกาะอื่น แต่เราก็ยังไม่รู้หนทางว่าเราจะไปเกาะไหนดี แต่น้องบอมบี้ก็ยังรู้แล้วว่าเราจะไปเกาะไหน เพราะว่าเกาะลาวา เราอยากจะไปฆ่าเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าที่มันเคยทำร้ายเรา มันทรยศเรา มันใช้ผลแมกมาฆ่าเราโดยใช้หมัดเดียวตาย เราก็อยากจะไปฆ่ามัน เราก็เลยรีบมุ่งหน้าไปที่เกาะแมกมาเลย โดยที่เราก็จะเจอเพื่อนเก่าเหมือนเดิม เพื่อนเก่าที่กำลังจะพาเราไป เพื่อที่จะพาเราไปซื้อ เซเบอร์นะทุกคน หรือว่าดาบแชงนั่นเอง เพื่อนเก่าที่เราฆ่านาย นายก็ยังแพ้พ่ายฉันเหมือนเดิม ฉันอยากจะรู้ว่านายจะพัฒนาฝีมือได้แค่ไหน นายจะต้องมาประลองกับฉัน ซึ่งเราก็เห็นกระท่อมกระท่อมหนึ่ง แล้วก็เลยกระโดดไป แต่ตอนนี้เราก็ยังไปไม่ถึง อยากจะรู้จังว่าเพื่อนเก่าจะหล่อเหลาขนาดไหน จะหล่อเท่าน้องบอมบี้หรือเปล่า จะใจดีไหม น้องบอมบี้ก็เลยกระโดดลงไป แล้วก็แอคหนึ่งทีไอ้เพื่อนใหม่ นายมีสมบัตินี่ แล้วก็เลยฆ่ามันอย่างง่ายดาย นี่นายไม่พัฒนาฝีมือตัวเองเลยนะ นายยังกากเหมือนเดิมเลย นายควรที่จะพัฒนาฝีมือกันบ้าง ไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่ในกระท่อมแบบนี้ น้องบอมบี้ก็เลยกระโดดไป ไม่ น้องบอมบี้ก็เลยขี่เรือไปที่เกาะลาวา เกาะลาวา เกาะลาวา เพื่อที่จะไปฆ่าไออัคยุทธหรือเปล่าทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เพราะไม่เคยดูเรื่องลูฟี่ แต่ก็ดูนิดนึง แล้วก็จะไปฆ่าเพื่อนเก่าที่เกาะลาวา แกต้องตายในวันนี้ แกจะต้องไม่ได้อยู่ดีแน่นอน เพราะแกทรยศฉันยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งเราก็จะมาเจอเพื่อนเก่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกทหารนี่ แต่ซึ่งมันก็ทำร้ายเราอย่างเจ็บสะสม เราก็เลยปล่อยมันไปละกันนะ อย่างน้อยเลือดมันก็น้อยอยู่ น้องบอมบินก็เลยกลับมาดูเขียนอีโมจิ แล้วเอาอีโมจิมาใส่ดีกว่า ก็เลยไป get อีโมจิไอ้รูปอยู่ชู2นิ้วน่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะได้อ่านออก นี่ก็ได้มาฆ่าไอ้อัคยุทธ แล้วเราก็ล้างแค้นเพื่อนเก่าได้สำเร็จฮ่าฮ่า ตายไปซะฮ่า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  น้องบอมบี้ก็เลยกะว่าจะไปหาเซิร์ฟน้อยๆเผื่อ FC เขาจะได้เข้ากันได้ทั่วถึง แต่เซิร์ฟมันก็เยอะกันมาก แล้วก็เลยต้องหาเซิร์ฟที่เหมาะสม แล้วเราก็ไปเจอเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เลยกระโดดเข้าไปข้างในเซิร์ฟ เดี๋ยวนี้ติดคำว่ากระโดดเยอะเลย น้องบอมบี้ก็รอเข้าแล้วมันก็เข้าแล้วน้องบอมบี้ก็รออยู่ โอเค เข้าไปเลย แล้วเซิร์ฟนี้ก็มีแค่2คนจริงๆด้วย ซึ่งพอมี2คนมันก็จะง่ายสบายต่อการฟาร์ม และก็การที่จะให้ FC เข้ามาข้างในเซิร์ฟนี้ได้ น้องบอมบี้ก็เลยพุ่งหน้าไปที่เกาะ กลางเลย เพื่อที่จะไปเอา bone ไปขายให้ และเราก็เอาไปขายให้เขา ซึ่งเราก็ได้ผล love มา ซึ่งเราก็กดไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เราได้ XP มา 20 แล้ว คูณ2มา 20 นาที ดูกันว่าเราจะได้อีกไหม และเราก็ได้เงินที่เยอะมาก เงินเยอะเกินขนาด ซึ่งถ้ามันเป็นของจริงมันก็ใช้ได้นะ แต่ในเกมมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลย แค่เงินแค่นี้ แต่ถ้าเราได้เงินเป็น2ล้านนี่มันจะดีและมีประโยชน์สำหรับเรามากเลย น้องมามีก็ได้ผล love มากับผล barrier ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ผลที่จะดีเท่าไหร่นะ น้องมัมมี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปแจกใครเพราะเซิร์ฟนี้ก็มีคนน้อยด้วยสินะ ไม่รู้ว่าถ้าจะเอาไปเก็บใน inventory ในโลก2มันจะเก็บได้หรือเปล่า แล้วก็เลยวิ่งไปเกาะลิง เพื่อที่จะไปดูว่ามอสบอสลิงยังอยู่ไหม แล้วเราก็เจอ FC ที่ได้ผล love เหมือนกัน แล้วก็เลยส่งหัวใจให้กัน ซึ่งมันก็เป็นผลที่ไก่ใช้ได้เลยแหละ barrier เนี่ย มันออกง่ายสำหรับคนที่เราเอาไปขาย bone ให้เหมือนกัน เราก็เลยมาพิมพ์กับ FC อยู่ว่าเกลือ ใช่มันเกลือมากเลย เดี๋ยวนี้น้องมัมมี่ไม่ค่อยจะได้ทำบุญเท่าไหร่ ก็เลยกระโดดไปเจอลิง ลิงมันเกิดนี่ ฮะ กอริลลา ตอนนี้ฉันตัวใหญ่กว่านายแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเราก็กระโดดไป แล้วก็ไปดูแชงดีกว่าว่าแชงมันเกิดหรือเปล่า ถ้าแชงมันเกิดเราก็จะได้เซเบอร์ เอ้ยไม่ใช่ เรามีเซเบอร์อยู่แล้ว มันน่าจะให้ค่าหัวที่เยอะมากเลย น้องมัมมี่ก็เลยแปลงร่างเป็นไททัน แล้วก็จะฆ่า แชง แชงเป็นยังไงบ้าง นายก็พัฒนาฝีมืออยู่นะ แต่ก็ไม่เท่าฉันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า และน้องบอมบี้ตอนนี้ก็มีค่าหัวประมาณ 380,000 น้องบอมบี้ก็เหลืออีกประมาณ 700,000 กว่าเลยที่จะทำเซเบอร์ V2 ได้ ซึ่งก็มีคนปองร้ายน้องบอมบี้ที่จะพยายามจะฆ่าน้องบอมบี้ด้วยผลลาวา เอ้ยอย่าฆ่าดิ เป็นไปไม่ได้นะนายจะฆ่าเราไม่ได้ น้องบอมบี้ก็จะต้องหนีรอดพ้นจากมัน ซึ่งมันเป็นใครเราไม่รู้หรือว่า FC เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น้องบอมบี้ก็โดนฆ่า จะโดนฆ่าแล้วแต่น้องบอมบี้ก็จะต้องหนีมาให้ได้เลยแล้วเราก็วนไปเรื่อยๆจนเกือบตาย แล้วก็ไปดูว่าอวตารใคร น้องบี้รีบหนีทันที เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหนีไปที่ไหน แต่มันก็จะตามเราหรือเปล่า น้องบอบบี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สุดท้ายมันก็เหมือนจะตามเรามา แต่มันก็ไม่ใช่คนที่ปองร้ายเราหรอกนะ เพราะคนนี้เขาก็คือ FC ของเรานั่นเอง แล้ว FC ก็บอกว่าไปโลกสองกัน เราก็เลยบอกว่าโอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ลืมดูเวลาไปเลยว่าตอนนี้มันเวลามันเหลือ ตอนนี้เราอัดไปนานมาก น้องบอมบี้ก็เลย กะว่าจะกำลังจะปิดคลิปแล้ว น้องบอมบี้ก็เลยจะมาซื้อเรือแล้วก็พา FC ทุกคนไปโลกสองซึ่งน้องบอมบี้เป็นอะไรไม่รู้มึนเหมือนจะมึนน้องบอมบี้ก็เลยไปเกาะคุกซึ่งก็แก้ตัวไปนะ ซึ่งที่น้องบอมบี้แก้ตัวก็เพราะว่า น้องบอมบี้นั่นไปเกาะคุกเพื่อที่จะไปตีบอสยังไงล่ะเวลาขาหัวก่อน แก้ตัวโดยที่น้องบอมบี้ความจริงแล้วมันมึนนะน้องบอมบี้ก็ลืมไปเลย น้องบอมบี้ก็เลยรีบมุ่งหน้าไปที่เกาะคุก เพราะว่าเราจะไปตีบอสกันเถอะ น้องบอมบี้ก็รีบขับเรือไปเลยแต่เรือมันก็ช้าแค่นี้และนี่ก็คือเรืออันที่เร็วที่สุดแล้ว น้องบอมบี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงให้มันเร็วกว่านี้ ก็ต้องรอขับไปนะ เพื่อที่จะไป ล่าฆ่าหัวเจ้าบอสพวกนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็รีบไปกับ banana boat ของ FC ของเรา และเราก็ใกล้จะไปถึงแล้ว แต่เรือนี้มันก็ไวเหมือนกันนะ แต่มันก็คงไม่ไวเท่าเรือ banana boat ของ FC หรอก เอ้ย แล้วเราก็ไปคุยผิดคน ลืมไปนี่หว่า ก็เลยมาแก้ตัวโดยการฆ่าบอสพวกนี้ละกันนะ พอดีน้องบอมบี้พัฒนาฝีมือมาแล้ว ฆ่ามัน แล้วเราก็จัดการมันได้ยังง่ายได้ โดยที่มีไอ้นี่ด้วย มันคือใครนะน้องบอมบี้จำไม่ค่อยจะได้เลย แล้วพอฆ่ามันเสร็จน้องบอมบี้ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วย และอย่าไปลืมใช้